เกิดฉันปีนี้ขอเธอกลับมาได้ไหม เธอ
เมียของพี่เสกโลโซมีเรื่องอีกแล้วครับ คุณกานต์วิภากับคุณเสกโลโซเขาบอกว่า สิบห้า สิงหาจะไปหย่ากันอีกแล้ว เฮ้ย เพิ่งแต่งกันไม่ใช่หรอ สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจวันนี้นะครับอยู่กับผมรณรงค์แก้วเพชรนะครับมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของพี่เสกโลโซกันหน่อยสิครับช่วงนี้เจอแต่ข่าวเครียดๆกันมาฟังข่าวบันเทิงสนุกสนุกกันหน่อยสิผมกำลังงงมากเหมือนที่คุณผู้ชมกำลังงงเมื่อสักครู่ที่โปรยหัวเข้าไปเขาบอกว่าคุณเสกโลโซกับคุณกานต์เนี่ยผัวเมียคู่นี้เนี่ยที่เพิ่งจดทะเบียนสมรสกันอีกรอบนึงเนี่ยสิบห้าสิงหาเนี่ยจะไปหย่าอีกแล้วผมก็งงสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นพอไปดูในรายละเอียดเนื้อหาข่าวครับคุณผู้ชมเขาบอกว่าเป็นเพราะว่าคุณกานต์เนี่ยบอกว่าให้เสกไปตามลูกทั้งสองคนกลับบ้านให้ไปตามลูกกลับบ้านถ้าตามไม่ได้สิบห้านี้จะไปหย่าแน่นอนนี่คือสิ่งที่คุณกานต์ออกมาพูดให้สัมภาษณ์นะครับแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นย้อนกลับไปก่อนครับเมื่อแปดเดือนที่แล้วนะคุณกานต์เนี่ยกับลูกสาวของเขากับลูกชายด้วยนะมีปัญหากันเกี่ยวกับที่ลูกสาวเนี่ยลูกชายเนี่ยถึงขั้นต้องไปยื่นศาลไม่ให้แม่เข้าใกล้นะโดยอ้างว่าแม่มีอาการอย่างงู้นอย่างนี้มาวุ่นวายกับชีวิตส่วนตัวเขาแต่หลังจากเป็นประเด็นกันไปเมื่อแปดเดือนก่อนมาวันนี้กลับมาเป็นประเด็นอีกรอบแต่เป็นประเด็นที่ว่าถ้าผัวตามลูกกลับบ้านไม่ได้เมียจะไปหย่าจ้าเอ้าตกลงบ้านนี้เขายังไงกันวะเนี่ยตกลงบ้านนี้เขายังไงกันเนี่ยสาเหตุที่หย่าเนี่ยผมก็นึกว่าพี่เสกมีคนอื่นไหมพี่เสกไปร้องเพลงให้ใครฟังแล้วเขาไปตามมาอยู่ที่บ้านหรือเปล่าไม่ใช่นะมันเหมือนกับการบอกตามลูกไม่ได้หย่าไม่อยู่ด้วยแล้วอะไรของเขาเนี่ยทีนี้ครับมาดูกันสิเขาบอกว่าวันดังกล่าวนะครับที่มันเกิดเรื่องขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าคุณเสกเนี่ยเป็นเหมือนคนกลางครับพี่เสกคุณพ่อเนี่ยเป็นเหมือนคนกลางเวลาแม่กับลูกแม่ลูกมีปัญหากันพ่อจะไปเคลียร์จะไปคุยกับลูกว่าเอ้ยลูกเป็นยังไงลูกโอเคไหมคืออธิบายก่อนนะลูกสองคนน่ะเขาไม่คุยกับแม่แต่เขายังคุยกับพ่อยังคุยกับคุณเสกอยู่คุณเสกก็คุยว่าเอ๊ะมีปัญหาอะไรยังไงไหมลูกก็บอกพ่อมาว่าลูกยังไม่โอเคกับแม่เท่าไหร่ลูกยังไม่โอเคตอนนี้ยังไม่อยากคุยอะไรด้วยมากมายเพราะงั้นวันเกิดของพ่อคือตอนนี้คุณเสกโลโซอายุสี่สิบแปดแล้ววันเกิดเขาก็ปรากฏว่าลูกก็ไม่ได้มาเจอหน้าพ่อกับแม่นะคืออาจจะอยากคุยกับพ่อแต่ไม่อยากคุยกับแม่นี่คือปัญหาในเรื่องของครอบครัวนี้ที่เกิดขึ้นนะครับแต่ยังไงก็ตามนะอันนึงครับในฐานะที่เป็นหัวอกคนเป็นพ่อแม่เหมือนกันนะเวลาลูกหนีออกจากบ้านเนี่ยเราทำอะไรยังไงไหม อันนึงครับคุณผู้ชมลูกออกจากบ้านก็จริงก็จริงแต่ว่าการที่ลูกออกจากบ้านเนี่ยมันเกินผู้เยาว์แล้วมั้งมันโตแล้วอะมันเกินกว่าที่จะต้องมาบังคับให้เขาทำนู่นทำนี่แล้วเพราะลูกๆของพี่เสกเขาโตกันหมดแล้วแต่ส่วนหนึ่งในสังคมปัจจุบันเราต้องเข้าใจนะครับเด็กวัยรุ่นเขามีความคิดเขามีความเชื่อเป็นของตัวเองเราจะไปบังคับสั่งซ้ายหันขวาหันไม่ได้ลูกไม่ใช่คนใช้จำไว้เลยลูกไม่ใช่คนใช้ที่จะสั่งซ้ายหันขวาหันได้ลูกมีแต่ดื้อกับดื้อเพราะงั้นถ้าเลี้ยงลูกมาต้องรู้นิสัยลูกตัวเองว่าลูกตัวเองเป็นคนแบบไหนการที่ไปพูดบอกให้ผัวเนี่ยไปตามลูกกลับมาเนี่ยเอ้า ตกลงพี่ได้เลี้ยงลูกมาขนาดไหนทำไมลูกไม่เชื่อเนี่ยและส่วนหนึ่งครับถ้าลูกไม่ยอมกลับบ้านพ่อแม่หย่ากันจะเป็นหนทางให้ลูกกลับบ้านได้ไหมอันนี้คนก็ถามมาเยอะยังไงคะคุณกานต์ถ้าผัวตามลูกกลับคุณเสกเนี่ยผัวคุณเนี่ยตามลูกกลับมาไม่ได้เนี่ยคุณจะหย่ากันใช่ไหมพี่เสกตอบมาคำนึงโอ้ยหย่าอีกแล้วเหรอเพิ่งจะไปจดทะเบียนกันมาไม่หย่าแล้วขี้เกียจมาจดซ้ำนี่คือสิ่งที่ร็อกเกอร์หนุ่มให้สัมภาษณ์ออกมาชัดเจนว่าสิบห้าสิงหานี้เมียอยากหย่าผัวไม่หย่าแล้วเพราะเหตุผลว่าไม่อยากกลับมาจดทะเบียนใหม่อีกรอบนึงเพราะหย่าแล้วก็มาจดใหม่หย่าแล้วก็มาจดใหม่มันจดทะเบียนมันก็ไม่ได้ว่าคุยผ่านไลน์แล้วมันเสร็จมันต้องไปกรอกมันต้องไปที่ทำการรายละเอียดมันเยอะครับยังไงก็ตามนะครับคนมีปัญหาครอบครัวเนี่ยลูกไม่ฟังลูกไม่เชื่อฟังพ่อแม่เนี่ยค่อยๆคุยกันดีกว่าไม่ต้องไปบังคับให้พ่อไปตามกลับมาเพราะบางครั้งพ่อก็ลำบากใจเพราะเป็นคนกลางมันเป็นเรื่องในครอบครัวค่อยๆคุยกันครับตรงไหนที่เราไม่ถูกใจลูกแล้วก็ปรับปรุงตัวสิเห็นไหมว่าเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องยากครับแต่ยังไงก็ตามคุณเสกโลโซไม่หย่าแล้วนะ